นี่คือสีรองพื้นกันสนิมนะครับที่มีสีในตัวแล้ว เป็นสีทาเหล็กอเนกประสงค์นะครับ ทาเหล็กได้ทาไม้ได้นะครับ ทา พี วี ซี ได้ แล้วก็ไม่ผสมสารตะกั่วหรือประหลอดนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ นี่เป็นตัวชนิดแห้งเร็วแบบพิเศษนะครับ มีรองพื้นกันสนิมในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ็ม ดี ทู in วัน Rush Tech นะครับ สีเคลือบทาทับหน้าแล้วก็มีรองพื้นกันสนิมในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เคยสังเกตไหมครับว่าจะเป็นในส่วนของประตูโครงเหล็กนะครับ หรือว่าเหล็กที่เป็นมันวาวเหล็กกัลวาไนซ์อะไรพวกนี้ครับ หลังจากที่ใช้ไปได้ไม่นานนะครับ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์สนิมก็เริ่มมากวนใจแล้วในจุดที่มีความชื้นนะครับ ดังนั้นนะครับอยากจะให้ลองเปิดใจใช้ในส่วนของตัว เอ็ม ดี Rush Tech ดูครับ ตัวนี้เป็นนวัตกรรม Advanced Acrylic Resin นะครับ เป็นสูตรทนทานพิเศษนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะเหล็กผิวโลหะมันวาวได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ พร้อมคุณสมบัติก็คือตัวนี้จะแห้งไวนะครับ ปกป้องพื้นผิวจากสนิมโดยที่ไม่ต้องทารองพื้น เพราะว่าตัวนี้มีรองพื้นในตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นี่คือสีรองพื้นกันสนิมนะครับ ที่มีสีในตัวแล้ว เป็นสีทาเหล็กอเนกประสงค์นะครับ ทาเหล็กได้ ทาไม้ได้นะครับ ทา พี วี ซี ได้ แต่ไม่แนะนำในส่วนของตัวงานทาปูนนะครับ ใช้งานตกแต่งงานเหล็กงานไม้งานโลหะมันวาวนะครับ และใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะ ตอบโจทย์งานทุกรูปแบบนะครับ มีหลายเฉดสีให้เลือก ไม่ได้มีแค่สีเทา สีขาว แล้วก็สีดำ อีกทั้งนะครับ มีทั้งเฉดด้านแล้วก็เฉดเงาตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ แล้วก็ไม่ผสมสารตะกั่วหรือประหลอดนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ตัวนี้ยึดเกาะกับผิวโลหะมันวาวได้อย่างดีนะครับ ปกติพวกผิวโลหะมันวาวหรือ พี วี ซี พลาสติกอะไรพวกนี้ครับ สีจะทาติดค่อนข้างยากและสีมันก็จะลอกล่อน แต่ไม่มีปัญหาในส่วนของตัว เอ็ม ดี แน่นอน และอีกทั้งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชนิดแห้งเร็วแบบพิเศษนะครับ ตัวนี้มีรองพื้นกันสนิมในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องลงรองพื้นรอรองพื้นแห้งแล้วค่อยมาทาสีทับไม่จำเป็นเลยครับ ใช้งานได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในสนิมไม่กวนใจแน่นอนนะครับ มีทั้งแบบเนื้อด้านแล้วก็เนื้อเงา แล้วแต่ความต้องการนะครับ จะมีการใช้สองแบบนะครับ ก็คือผสมในส่วนของตัวทินเนอร์เบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด หรือทินเนอร์ สาม เอ นะครับ กับคนที่ไม่ได้อยากผสมเลย ตัวนี้นะครับสามารถเปิดฝามาแล้วก็เทใส่ถาดสีใช้แปรงหรือลูกกลิ้งหรือเครื่องพ่นก็ได้ แต่ทำไมถึงจะต้องมีในส่วนของตัวแลกเกอร์ทินเนอร์เบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด เข้าไปใช้งานร่วมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับความข้นเหลวนะครับของตัวสีกัลวาไนซ์นะครับ หรือว่าสีงาน ทู in วัน จะต้องใช้ในส่วนของตัวแลกเกอร์เบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด หรือทินเนอร์ สาม เอ นะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ผสมนะครับ ตัวเนื้อสีสีน้ำมันตัวนี้ครับ มันเข้มข้นมาก อาจจะทำให้ตัวหัวฉีดเครื่องพ่นสีครับตันนะครับ หรือว่าตัวสีเนี่ยติดกับแปรงและลูกกลิ้งค่อนข้างเยอะ มันก็เลยจะเปลืองนะครับ จึงต้องมีแลกเกอร์ทินเนอร์เบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เพื่อปรับความข้นเหลว อัตราการผสมนะครับก็คือ สามต่อหนึ่ง หลังจากทาในส่วนของตัว เอ็ม ดี ทู in วัน ตัวนี้ไปแล้วครับ ให้ทิ้งระยะเวลาการแห้งไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่สภาพอากาศว่าวันนั้นชื้นไหมหรือวันนั้นแดดแรงไหม กรณีที่ผสมแลกเกอร์ทินเนอร์เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดไปแล้วนะครับต้องใช้ให้หมดเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวแห้งไวนะครับก็คือจะเป็นตัวเร่งการแห้งนะครับแล้วก็ปรับความข้นเหลวด้วยดังนั้นไม่แนะนำให้ผสมลงไปเลยนะครับไม่งั้นจะเก็บไปใช้งานงานอื่นไม่ได้เลยกรณีที่อยากจะป้องกันสนิมในส่วนของตรงที่พื้นที่ที่มีสนิมหรือโอกาสเกิดสนิมเยอะนะครับแนะนำให้ทาสองรอบนะครับรอบแรกนะครับทาเสร็จทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยทาทับรอบสองแล้วทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับ ห้ามทาลงบนพื้นที่มีเปียกนะครับแล้วก็ตรงที่มีน้ำขังนะครับปิดฝาให้สนิททุกครั้งไม่ให้โอกาสเข้านะครับหลังจากที่ไม่ได้ใช้งานไม่งั้นตัวสีก็จะแห้งนะครับถ้าอากาศเข้าไปนะ เก็บไว้ในที่ที่แห้งนะครับไม่ชื้นอากาศถ่ายเทนะครับแนะนำหลีกเลี่ยงในส่วนของตัวที่มันต้องวางตากแดดอะไรพวกนี้ครับ ทุกครั้งนะครับการใช้งานอย่าลืมใส่ถุงมือนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดอยากจะป้องกันสายตาก็สามารถใส่แว่นแล้วก็แมสด้วยก็ได้นะครับก่อน หนึ่ง กันสนิมได้ดีเยี่ยมนะครับกรณีที่สนิมมันเยอะเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะครับไม่จำเป็นต้องผสมตัวแลกเกอร์ก็ได้สามารถใช้ตัวนี้ทาได้เลยนะครับก็จะระงับการเกิดสนิมนะครับจบงานไวประหยัดเวลานะครับเพราะว่ามีรองพื้นกันสนิมในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายแห้งไวนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเคลมระยะเวลาในการแห้งไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับไม่ต้องรองพื้นให้ยุ่งยากเพราะมีรองพื้นอย่างที่แจ้งนะครับเนื้อฟิล์มสวยนะครับอยู่ที่ว่าต้องการแบบด้านหรือแบบเงา เอ็ม ดี ทู in วัน นะครับตัวนี้ก็คือครบงานจบครบที่ เอ็ม ดี ทู in วัน นะครับใครนะครับที่บ้านกำลังมีสนิมสามารถกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่พระรามสองจอมทองนะครับสามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับเพียงแค่กดค้นหาบริษัท HOMETOOLCenter นะครับตรงมาตาม map ได้เลยกับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านทางหน้าร้านนะครับมีช็อปออนไลน์นะครับกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook แล้วก็สุดท้ายก็จะมีส่วนของตัว Shopee Lazada ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ